ลุงกำลังทำกระเป๋าอะไรอยู่
นี่กระเป๋าเนี่ย ทำสองสี แต่ค่อยเฟสสีนี้เขาสั่งไปแล้ว
อ่า อันนี้
สี
อันนี้คือจะทำใหม่
อันนี้จะทำใหม่สองใบ ทำสีนี้สีออยน้ำมันเงา
นี่ลุงกำลังจะขึ้นอีกใบหนึ่ง
ขึ้นสองใบ
นี่ร่างลอยแล้ว
ขึ้นสองใบสอง
ขึ้นสองใบสองใบเลยเหรอลุง
สองสี
สองสี เออ มีกระเป๋าไปมีมีหนังเข้ามาใหม่เมื่อวานเมื่อวานถ่ายยังไม่ครบ เอามาให้ดูว่านี่ อันนี้ลุงลุงหยิบโชว์หน่อยอันนี้คือสีใหม่เขาเรียกว่าสีอะไรนะ
กระเป๋า สีโอติน
อันนี้สีโอตินที่ที่เคยหมดไปแล้วนะ ที่มันขายดีจัดหมดแล้ว อันนี้มาใหม่รอบนี้เอามาไม่เยอะด้วยนะ เอามาผืนเดียว
มันส่งหนังมาให้ผิดอีก
อ่าโอติน ตอนนี้กำลัง
ไม่ผิดอันนี้ไม่ผิดอันนี้จะทำเป็น กระเป๋าตัวหน้ามัน
อ่า ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรนะ
สีออยน้ำมันเงา
หนังออยเงา สีน้ำตาลขี้ม้าเหมือนกัน ที่ลุงกำลังตัด อันนี้คือหนังออยเงา สีโอวัลติน
เทียบให้เขาดูสีขี้ม้าด้านครับ
อ่า อันนี้สีขี้ม้าได้
อันนี้อันนี้ก็ออยเหมือนกันเนี่ยอันนี้ออยเหมือนกันเนี่ย
อ่ามาเอาใหม่เลยเอารอบนี้เอาใหม่เลย
อ่า
อันนี้เรียกว่าหนังออยเงา สีน้ำตาลขี้ม้า
อ่า
ส่วนเนี้ยหนังออยด้านนะให้ดูนะ เดี๋ยวให้ให้กล้องดูชัด
เอาเปรียบเทียบทับกันนี้
อ่า อันนี้หนังออย หนังออยด้าน สีน้ำตาลขี้ม้า หนังออยเงา สีน้ำตาลขี้ม้า อ่ะ เห็นเห็นเห็นชัดๆนะ โอเคนะ โอเค ส่วนอันนี้นะ เรียกว่าสีโอวัลตินเงา